นี่วันนี้เราจะมาซักผ้าโดยการที่ทำให้ผ้าไม่ติดกัน เขาบอกว่าให้ใส่ขวดน้ำอะไร
อะไรขวดน้ำเปล่ายี่ห้ออะไรก็ได้เป็นขวดน้ำใสนะใส่ลงไปในเครื่องซักผ้าแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าลงไปดูเสื้อผ้าเลย คือ
เสื้อผ้าถ้ามันเป็น มันจะมีเกี่ยวกันบ้างอะไร แต่ถ้าใส่
อันนี้ลงไปก็จะ ไม่
เกี่ยวกันเลย โหผ้าเยอะมาก โอ้โห นี่ เขาบอกว่า
มันจะทำการหมุนแล้วมันจะทำให้ผ้าไม่ติดกัน ที่เป็นเสื้อใน
ในกางเกงในก็ใส่ไว้ในถุง
ซักผ้าเพราะว่าจะได้ถนอม
โอเค ก็กด start มันจะช่วยในการ
ไม่ให้ผ้าพันกันนะ
ดูดิ ขวด
น้ำ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอก
ขวดน้ำมันจะช่วยในการไม่ให้ผ้าพันกันเดี๋ยวเรามาดูตอนซักแล้วเวลาเราเอาผ้าขึ้นมันจะเป็นยังไงโอเค
เราดูว่า
ผ้ามันจะไม่พันกันจริงไหม
ดูดิมันเหวี่ยงเงี้ย
ดูขวดน้ำมันอยู่ข้างบนเลยนะก็แปลกอยู่นะ อันนี้จะปั่นล้างละเดี๋ยวจะปั่นแห้งแล้วก็จะเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงผ้าติดกันไหม ดูดิ ขวดน้ำข้างบน มันช่วยหรือเปล่าเนี่ยที่วางไว้บนเนี้ย จริงๆอ่ะขวดน้ำมันไม่จมอยู่แล้วมันจะลอยขึ้น ได้ยินเสียงของน้ำป่ะ
ลองละ ก็เสร็จแล้ว
มาดูกันว่า
ปลดล็อกแล้วเรียบร้อย
อันนี้คืออ้าว
พวกชุดชั้นในมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว โอเค ดูหนึ่ง สอง สามเจ๋งดีอ่ะ คือมัน ไม่ เราคิดว่ามันช่วยในการเวลามันหมุนมากกว่านะ ขวดน้ำเนี่ย มันทำให้เสื้อผ้าไม่พันกันจริงๆ คือวิธีการที่ทำให้เสื้อผ้าไม่พันกัน ใคร
สนใจก็ลองไปทำดูลองไปทำดู
นี่ ออกมาเป็นชิ้นๆนะ หยิบออกมาก็เป็นชิ้นจะได้ไม่เกาะกัน นี่ ไม่ติดกันเลย คือดึงออกมาเป็นชิ้นได้เลยอะ คือไม่ต้องไปแกะเกะอะไรมันเลย มันมืดหน่อยก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวจะลองเพิ่มแสงดู ดี เจ๋งเจ๋ง คือเป็นวิธีที่ดี ใครเป็นแม่บ้านก็
ลองไปทำดู ดูมันไม่เกาะ พันเป็น
มัด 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 เนี่ย คือมันแยกใครแยกมันเลยอะ เจ๋งมาก อะไรหลุดเนี่ย โอ้ ปลายเรือน ปลายชุดหลุด นี่ ก็ใส่ไปเลย ถ้าใครอยากให้แบบ
เสื้อผ้าไม่พันกัน ไม่แบบ ไม่ถูกฉีก
ถูกฉีก ถูกดึง ถูกเกี่ยวอะ เนี่ย ก็นี่แหละวิธี
การทำให้
ผ้าไม่พันกัน
โดยการใช้
แค่ขวดน้ำขวดเดียว ขวดน้ำขวด
เดียวเวลาเราซักแค่นั้นแหละ ขนาดเล็ก ขนาดกลางประมาณนั้น ก็ใส่ไปเลย เจ๋งดี ยังไงก็ฝากด้วยนะ วิธีการซักผ้าแบบไม่ให้พันกัน